ควบคุมอาหารมื้อเย็นขอเสียงหน่อยจ้า สาวๆค่ะ ถ้าอยากหุ่นดีฟังทางนี้นะจ๊ะ หุ่นดีผิวใสลำไส้สะอาดนี่ไม่ได้มาขายของนะ แต่จะมาบอกเคล็ดลับนะคะ การที่เรานะคะควบคุมน้ำหนักและทานมื้อเย็นตามใจปาก เราต้องมีตัวช่วยนะคะ ที่คุณหญิงเชอยู่นี้นะคะ จะเป็นแม่มดไฟเบอร์หนึ่งซองเทียบเท่ากับการกินผักผลไม้เกือบห้ากิโลเราได้เพิ่มมาอีกหนึ่งเมนูคนหลายคนเนี่ยไม่สะดวกในการทานผักใช่ไหมคะ ตัวนี้นะคะควรพกติดตัวค่ะ เราเพิ่มโปรตีนไปในอาหารนะคะ แล้วเราก็เพิ่มผักและผลไม้วิตามินต่างๆและแร่ธาตุ แถมตัวนี้นะคะ เขายังจะลากยำที่เราดื่ม ยำยำที่เราทาน ฮ่าๆ น้ำลายไหล ยำที่เราทานนี่แหละค่ะ ลากออกมาเกลี้ยงหมดจดตอนเช้า เรียกว่าไม่รู้สึกผิดนะคะ แม้มื้อนี้นะคะ จะนะคะเจริญอาหารแต่ว่าบอกได้เลยว่าพรุ่งนี้เช้าออกเกลี้ยง ทานให้อร่อยเลยนะคะ มื้อเย็นของทุกคนเป็นมื้อที่ enjoy eating นะคะ มีตัวช่วยดีๆแบบแม่มดไฟเบอร์แบบนี้นะคะ เทียบเท่ากับการกินผักผลไม้และวิตามิน สิบเจ็ด ชนิด ไม่ต้องไปกินอาหารผิวเลยนะคะ นี่ค่ะ กุ้งคำโตๆนะคะ อร่อยๆ จานนี้สามารถที่จะเป็นเมนูไดเอทของใครๆหลายๆคนได้ รับรองว่าอิ่มอยู่ท้องค่ะ เพราะตัวไฟเบอร์เนี่ยจะทำให้เรานะคะ อาจจะอิ่มจนทานไม่หมดจานนี้แบ่งเป็นสองคนยังได้เลยนะคะ สำหรับคนไหนที่กินจุกจิก กินไฟเบอร์ควบคู่กับอาหารเย็นนะจ๊ะ รับรองว่าคุณจะอิ่มเร็วและคงสภาพหุ่นของคุณนะคะ แนะนำเลยเข้าไปขอเทคนิคและวิธีการลดน้ำหนักกับแม่มดออนไลน์ทุกคนได้เลยนะจ๊ะ ใครสั่งสิบกล่องขึ้นไปนะคะ เขาส่งฟรีเก็บเงินปลายทางถึงหน้าบ้าน พร้อมกับแนะนำวิธีกินแบบ หุ่นดี ผิวสวย ใส ลำไส้สะอาดด้วยจ้า